นอนอยู่สองคนโอ้สวัสดีวิวกันโอ้ยอิจฉาด
เมารถี
เมารถหรือว่าปะ
ไปประหยัดช่วง
บ่คือเฮานะ
ประหยัดเงินเบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับลาวบ่ได้เด้อ
เป็นไงกับลาวบ่ได้เลยเท่าได
พี่หน่อยตกรถเฮ็ดจั่งใดพี่อันเนาะ
เออ
คันคนอื่นใส่ก็คือเป็นนอกอยู่ประมาณก็เออมันจะมีแบบมันลูกเล่นเนาะ
เออมันนี่แบบ
คนแต่แบบคนเขาเอิ้นเขาเอิ้นยังก็
แต่งตัวเป็นบ่
นั่นแหละถ้าบ่มีเพิ่นแล้วเป็นหนังอีกหนังงอได้ เออ
อ่ะอันนี้คู่หยังเพิ่งอากอยคู่รักฟังเล่าวอันนี้คู่หยังนี่
เออคุณรัก เที่ยงกันแล้วหนึ่งนะทุกคนเนาะก็สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านอันเป็นคืนมื้อที่สามเนี่ยเนาะ
ที่สาม
มื้อที่สามกับพากันตื่นสายหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพากันนะ แบบหวานนิดหนึ่งนั่นแหละ
พากันม่วน
มากับประกันไปม่วนพยาคู่ว่าใจขาวม่วนขนาดใดเข้าไปเบิ่งซ่องอันเนาะเพราะอันปล่อยคลิปแล้วเนาะ เนาะทุกคนนะเจ๊ขาวกับ
ที่พี่ ที่บาพี่บอก
สายสุดฤทธิ์สุดเดชประมาณนี้ทุกคนนะก็ตอนนี้กำลังจะออกไปหากินข้าวกันอยู่
อ้ายเนี่ย
เนาะทุกคน กลับไปเบิ่งว่าอันกับคำซีน้องหน่อยพาเจ๊ขาวไปใส่ ไปกินหยังอยู่ใส่เนาะ
ไปหาลาผู้ชาย
ลาผู้ชายเพิ่นว่าฮ้อนเบาอันกันล่อหล่อเห็นบ่ทุกคน
สวัสดีพี่น้อง
คนหล่อให้ได้กันหล่อเนาะแต่
มา โอ้บ่มีเดี๋ยวจะหาเงินก่อนหาเหรียญ
หาเงินบ่บ่ต้องหาเงินดอกมันนี่สิมันนี่สิเล่นเพราะว่าอันนั้นจ่ายมาหลายเลยมันนี่สิเลี้ยงอันยังเกาะเขาเอิ้นยังเกาะ
หาเหรียญบาท รู้จักบ่
ก๋วยจับเพราะว่าจ่ายหน่อยสุดเด็กก็เลยเลี้ยงก๋วยจับ คำสีบันพีนคือใส่แว่นแบบนี้
เหมือนพี่วานวันนี้
สบายดีปะ
ไปหาสดน้ำมันฮ้อน
ปลาสดน้ำมาฮ้อนครับซีกับวานเพิ่นกับเมื่อยนี่แหละเพิ่นมาหลายมื้อเลย
ใช่เลยเจรีโมทแอร์เอ๊ะ
อ่าลูกสาวไปเห็นเด็กเล่นไปลบอยู่พุ่น น้องหน่อยเพิ่นฮ้อนทุกคน พากันเลาะตามคอยอู้อู้อู้เป็นยังนี่เกิบ ยางออกไปทางพุ่นก่อนก็ได้เดี๋ยวครับไปยืนอยู่ปะ
ทำไม
ผมมากอยู่พุ่น ต้นนี้กระแดดได้ไปฟ้ามามา อย่าว่าแน่นอน แบบว่ามูลสัตว์แบบนี้ มูลสัตว์เพราะว่าเจ๊ขาวกับสีไปยังก็เอาเพื่อไปเลยนะขับมาครับกับอันนี้ก็เอาถุงส่งไปเปลี่ยนน้ำพอเมื่อคืนเขาจะเอาไซส์พิษให้ คันทำมาอยู่นี่
สบายดีทุกคน
นั่งหน่อยคนสวย
ตื่นสวยแดดอยู่
เดี๋ยวว่าในนั้นติภาพโพธบดี
ตื่นสวยหักกะว่าโลด
แม่นนะ เอ้า เขตแบบเขตสภาพเด็กคำสี เบิกคำสีทุกคนถือเกิบเข็มขัดออกมา ป๊าดเนาะ จะคู่ว่าคำสีตุ้ยขนาดใดทุกคนต้องซื้อยาตุ้ยมาให้เพิ่นกิน ขนาดส่งซื้อเมื่อวานเนี่ยแพงที่สุด
ไม่ใส่คือเลย ใส่คือเนาะ
ใส่คือออกไปนี่บ่ได้บ่มันคือสุดซอยตัวนี้บ่อัน
ซอย
เออสุดซอย
เป็นสวนกระจก
เป็นสวนนะอันนี้เป็นน้องพระเจ้าบ่อันนี้ฮะ เออ
พักเกือบพักค่ายบ่โอ้โอ้ ค่ายไปเขาเออเนี่ย
ฮะ
พักกระจอง
ผักกันจอง ผักบ่แม่นไอ้ผักกันจองมันมีผักตบสวากับผักกันจอง ป้าลูก เตต้นเนาะ ต้องหิวเกิบปะ อ่าเสือเสือหวานปึ๊บ
หาอยู่หากิน
กระแท้นี่ก็ล่มลื่นนะเบิ่งทุกคนมีแต่ต้นหมอกต้นไม้
เอาง่ายๆกับปลา
<laughs> นอนอิ่มอยู่บ่คืน ก็ไว้อยู่
ได้อยู่อิ่มแล้ว
ได้อยู่แต่ใครกลัวตอนไปลาวนอนน้ำอิ่มเนาะ
บ่ได้เมาแห้ง
หายังสดทนทอนนั่นหน่อยท้องสิคักอยู่นะ
มันไม่ติดฟิล์มหมด
ฮะ
ไม่ติดฟิล์มหรอ
ติดอยู่ติดฟิล์มหกสิบ
เขาเข้าเมืองเลยบอลหรือว่าเขาอยู่แถวนี้
ตอนนี้แล้วก็หกแล้ว
อืม เนาะถนนหนทางมันก็แบบว่าเนาะ
ดีป่ะ
ดี
เข้าไปเข้าไปยังไงวะ
ใส่รถหกล้อไป
เออคันหนึ่งลังหนึ่งแพงป่ะ
ประมาณเดี๋ยวจะใส่สองแสนสามแสน
อืม
สี่แสน
ไปแบบไปไปไหวบ้านสวนแบบนั้นนะต้องสิครับ
บ้านสวน
บ้านสวน
ถ้าเป็นเพื่อนกันยกไปหน้าบ้านเนื้อไปรับแขกเนาะเสร็จ ของนอนหนึ่งของน้ำหนึ่งสินะ
แล้วก็ไป ติดไฟติดแอร์นะส่งสิครับ
นี่ครับมันติดไฟติดแอร์เลย
โอ้ห่างกันหลายได้แมคโครกับยูมิกับมีนี่ทุกคนใกล้บ้านอันน่ะ
บ้านอันมันนอกอยู่หลังแมคโครวะเด่น
เฮ้ย
ใครจะมาหากับมาโดดเด้อ
ว่าได้บ้านนอกได้แบบนี้ฮะ มีครบทุกอย่างใกล้ หักตั้งแต่ว่าเจ๊ขาวกับน้องหน่อยไปโบเป็น นี่นี่ในเฮือนทุกคน
นี่เฮือนแบบนี้เนาะซื้อไปตั้งไว้เจ๊ขาวนะเอาไปบ้าน
ซื้อไปตั้งอยู่ลาวเห็นวะโอ้ค่าขนส่งแพงแพงแพงหลายเพื่อจะหอดลาว
เออ เอาอยู่ลาวเขาบ่เห็นบ่
ก็มีมีเขาก็เห็ดอยู่
ดีแน่มันไก่ปตทปตทสองหม่อง
อืม
โลตัสข้างหน้าเนาะ
ตาห่างติดติดติดกันเลยนะ
ส่วนวาริน ศูนย์รวมห้าง ส่วน แมคโครโลตัสบิ๊กซี ตลาดเจริญศรี เขาเมืองหรือตลาดวารินเอ้ย
จังได้ก็ได้
หรือตลาดเจริญศรีก็ได้
จังได้ก็ได้แต่อย่าอย่าลืมไปพาไปเปลี่ยนส่งเลยนะ
โอ้
จะได้ซื้อส่งเพิ่มโตนั่นแหละคันเอามาเมื่อวานนี่ก็เบิ้งแล้วกันเนาะ
เปิดอยู่สมอยอ่ะ
เป็นคน
เปิด
คิดว่าเขาเปิด
คันเขา ซื้อเธอหนาเขาต้องเซ็กก่อนเนาะ
โอ้เป็นหาดบอนเฮาเขาเองเนาะบ่แม่นหาดต่างเนาะ
แม่น แม่น
หาดต่างมันสิพอจะเสาร์อาทิตย์อันนี้หาดเอง
อันตากสมาก็ เกือบซุมื้อเลยอยู่ตลาดอยู่หั่น
อืม
แต่มันสิหลายวัน
นอนอยู่สองคนโอ้ยสวัสดีวิวกันโอ้ยอิจฉาด
เมารถี
เมารถหรือว่า puppy love กันอยู่เห็นกล้องแล้วกันนั่นเนาะทุกคนตอนเมื่อกี้นี่เพิ่นสวีทวีวิว
ดูจ้า
หาวอีกแล้วหนึ่ง
ก็คืนเมาก็คืนเมาเราก็เว้นเมารักคำศรี
<laughs> โอ้ ใกล้ๆเนาะโอ้ยหันสวยเนาะ
เอ้า อันนี้เป็นอันนี้เป็นประเทศแบบ
เลิศอยู่นะ
ว่าไงกับคู่แข่ง Amazon
อ๋อ
แบรนด์นี้นะ
อ๋อ
ส่วนมากเขาสิขายอยู่ปั๊ม พี ที สีเขียวเห็นบ่ แบบแบบ
อันนี้เราก็ครั้งแรกอีกแล้วเนาะ
แม่เขาอย่าง
เอาสตรอเบอรี่ปั่น
เอา เอส เย็น
เพราะว่าอยากกินสมๆหน่อยหนึ่ง
เย็นสม
อืม
ผมเดี๋ยวบ่อาบน้ำสมๆนี่สมพอบ่
อาบแล้วแต่ว่า
เอา ว่า
ยังไม่ได้ส่ง อันสั่งแล้ว
สั่งแล้ว
ลูกค้าจะสั่งสี่แก้วใช่ไหมคะ
ทั้งหมดสี่แก้ว
มีโปรอะไรบ้างครับ
จะเป็นฟรีแก้ว
ฟรีเกี่ยวหนึ่งก็สี่เลย
อ๋อคน สามแก้วฟรีแก้วหนึ่ง
ไม่ค่ะจะเป็นสองซื้อสองแก้วก็จะรับแก้วรีวิวฟรีหนึ่งใบค่ะ
สี่
อ๋อก็ต้องสี่สี่ก็ได้สองอัน
ใช่ค่ะ
แถมแก้วให้ซื้อบ่
แทนแก้วแล้วก็น้ำน้ำนี้เราซื้อ
บ่เอาซ้ำมันไอ้ซีบ่
เออเอาเอา
เอาสามแก้วใช่ไหม
เอาสามแก้ว
ได้ค่ะ
อ่ะซุปเปอร์กินไปเลย
บ่อยาก
ว่า
กินน้ำกัน
กินน้ำกันคนแพงกันเนาะอัน
เจ้าเดียวกินน้ำกันไปประหยัดส่วน
กินยังกันกินน้ำกันบอกคือเฮานะ
ประหยัด <laughs> เบิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับลาวบ่ได้เด้อ
จะไหนกับเราบ่ได้ เท่าไหร่
จะหน่อยตกรถเฮ็ดจั่งใดพี่อันเนาะ
เออ
เย็นสตรอเบอรี่ลิ้นจี่สมูทตี้แล้วก็เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ
ยากเด้
ปกติทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
คือเขาสั่งหยัง
สั่งสตรอเบอรี่ปั่น
ถ้าใส่ลิ้นจี่ด้วยไหมคะ
มันมันจะอร่อยป่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตามสูตรมันจะใส่ลิ้นจี่ด้วย
เออ โอ้ก็ลองดูอยากกินเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆอะไรประมาณนี้เพราะว่ากันนอกเข้าเมืองนะ ไม่รู้ อร่อยจริงใช่ไหม ถ้าไม่อร่อยจริงคืนนะแต่ไม่คืนเงินใช่ไหม คุณลดนะ
ขึ้นนะขึ้นน้ำได้แต่ไม่คืนเงิน
คืนน้ำได้แต่ไม่คืนเงินคืนกล่องได้เนาะ เนาะร้านแบบนั่งสบายๆเนาะ ดูความสวยและหนึ่ง
คักเนาะ
อ่า เราเราเราคงจะยืนห่างๆไม่ไปกวนความสุขของเขานะ แต่คนก็ยังช่วงส่งเลยดีหลาย นางสวย
เฮาบ่มีครูมานำกันเฮา
ถ้าบ่มีคู่เขาก็นั่งนั่งในเตียวสิแหละ หวานเนาะแล้วเขาน่าจะออกมาประมาณตอนหวานนะเขาต้องไปหับหวานอีกเนาะมาเที่ยวตอนแรง
เออตอนแรก
ไปกินอย่างอยู่แถวอันนั้นแหละไป
ตลาด
เพราะว่าหวานเลือกเครื่องโอเคนะแบบว่า มีเทสในการแต่งโตเขาเอิญนะ
เออ
เออเบิ่งคนแต่งตัวนิดๆหน่อยๆเบิ่งคือคันคนอื่นใส่ก็คือมันนอกอยู่หวานๆก็เออมันก็มีแบบว่าลูกเล่นเนาะ
เออมันมีแบบ
คนแต่งแบบคนเขาเอิญเขาเอิญยังก็
แต่งตัวเป็นบ่
นั่นแหละเป็นมีเทสมีนั่นนะ
จัดระเบียบ
จัดระเบียบ
เบิ่ง จัดระเบียบแต่ละคนแต่งตัวมันสิบ่คือกันเนาะเสื้อผ้าอันเดียวกันใส่นำกันบ่ได้เดะมันสิ
อืม
เอิ้นเอิ้นหยังเกาะ ผู้หนึ่งสิใส่คือผู้หนึ่งสิใส่บ่คือเนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่หวานเบิ่งออกว่าเออจะใส่คือบ่คือ
เออก็สิท้วง
น่าจะเป็นสไตลิสต์เนาะไปเฮ็ดเวียกตามกองถ่ายเนาะ
สมมุติว่าเขาใส่เสื้อตัวนี้คือบ่คือเพิ่นก็สิเบิ่งออกเนาะ
เวลา แม่นแม่นเวลาเขาย่างเนาะนะ
ขอถามอนุญาตถ่ายรูป
ไม่เป็นไรค่ะเอาสวยๆเลยค่ะลูก เพราะมาทีหนึ่ง มามาดูอีกบัดหนึ่งคือดนๆทีหนึ่ง
โดนๆเทื่อ
เพราะว่าหวานกับหวานเนี่ยเป็นคนแบบติดบ้าน
ปกติปกติกินน้ำข้างทาง
เบิ่งปกติ อืมเนาะเหมือนกันอันนี้เขาเมืองตาลีหรือตาตา
แก้วละ แก้วละ แก้วละซาวบาท
อุ๊ยอันนี้อันนี้มาห้าหกสิบก็นะ แต่มันก็ลองนั่นแหละเพราะว่าเรามาเนาะ
<laughs>
ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นั่นแหละ
คล้ายๆอเมซอน
ว่าถ้าสิกินแต่แบบคือบ้านเฮาผัดเฮามาเที่ยวมาหลินมาอยากเยี่ยมยามมันก็โอเคอยู่
ตอนนี้เราอยู่ร้านอินทนินนะสาขาแม่กิมเกียง นี่แหละ
นี่ถ่ายสตอรี่อีกแล้วสตอรี่วิบวิบวิบวิว ลิงชอบเลยนะถ่ายสตอรี่ เพราะว่ามีเผลนำนะ
เออ
<laughs> ถ้าบ่มีเผลแล้วเป็นหนังอีกหนังงอได้ เออ
อ่ะอันนี้คู่ยังเพิ่งอากอยคู่รักฟังเล่าอันนี้คู่ยังนี่
เออคุณรักผสมเหรอหรือว่าอะไรอันละอันลองอันให้นิยามสิ
คู่รักฟังเล่า อี พี สอง เอาเพิ่งอากอย อี พี แรกบ่
อี พี แรกของยูทูบเบอร์ฝั่งลาวเนาะ
อันนี้ อี พี สองบ่นี่
อี พี ที่สอง เวลามันกลับลาวมันจะเหลือกี่กิโล น้ำหนักมันเหลือกี่กิโลเนี่ย
เออ
ลองดูนะมันหน้ามันเริ่มแหลมลงแหลมลง
<laughs> กับซีมจอยเลย
ให้มันรีวิวกันเราก็นินทากันสองคน
เปิดเปิดมันยิ้มเปิดเปิดได้ถ่ายรูป
เออโอ้ยทำไมคนมีความสุขกันนะ เราไม่ได้อิจฉาดอกแต่เราก็บุมีคือเขา ตื่นนอน กะมือนี้กับอันก็พาเที่ยวแหละสิอาชีกับ อาชีอยู่อีกมือหนึ่งหรือว่ากับมืออื่นลองเบิ่งก่อน
โพนกับวัน
กับวันอาจจะกลับวันอังคารวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม
กับวัน
วัน
เสาร์ที่จะกลับ
อุ้ยนานไปจะหน่อยเท่าไหร่ออกจากเพื่อนเองนะ อาจจะกลับวันอังคารหรือวันพุธนี่แหละสองวันนี่แหละ พรุ่งนี้วันอังคารใช่ไหม
เออ
เออก็อาจจะวันพุธ
เพื่อได้ไปเลาะร้อยเอ็ดเพื่อได้ไปเลาะร้อยเอ็ดเด้
ร้อยเอ็ดกับมุกดาหารไกลกันบ่
แต่มันคนละฝั่ง
คนละฝั่งกัน อาจจะได้กลับก่อน จะได้กลับก่อนกลับวันนะ
เดี๋ยวบ่แน่ คือสิไปร้อยเอ็ดมื้ออื่นบ่
อ่าเขาไปร้อยเอ็ดมืออื่น
เดี๋ยวเออเบิ่งกันคุยกันก่อนเนาะ
คันเป็นเป็นร้อยเอ็ดมืออื่นกันไปน้ำก็ได้แล้วฮะก็แยกโตกันอยู่ร้อยเอ็ดไปสิ
เดี๋ยวจะวางแผนใหม่
ต้องวางแผนกันก่อน
มื้อนี้เราก็เบาๆเล็กๆน้อยๆคือสิ
แต่เอาแบบเหมือนเดิมไม่เอานะ
บ่เข้าผับเข้าบาร์เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ถ้าต้องกินแบบว่าให้อิ่มท้องอิ่มไส้ไปสิ
ขนาดกับเบียร์ขวดเดียวกินจักห้าคน
โบบ่ต้องเบียร์ขวดเดียวเราต้องกินเลยล่ะเราเราต้องกินแบบว่าให้มันแบบว่าเพิ่มพูนในแบบร่างกายเรานะ
ดีเปิดเพลงนี้เนาะ
แม่นแม่น
ถ้าเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะจะบ่
กับตัวใครตัวมันเลยแหละนะโอ้ยโอ้ยแล้วมันคนนี้อุ้ยอุ้ย
อีสานเนาะ
เจ๊ขาวอิสาเหรอคะ
นะ ไม่ได้อิจฉาหรอกแต่ก็ไม่มี <laughs> จะจับเมื่อคืนนี้ก็จับไม่ได้แต่ผู้บ่าวลายเนี่ย ว่าเราหล่อลายนะ
เนี่ยอยู่บ่
แนมเขาแต่เขาบ่แนมเรา นะ น้องน้องอ่านคนหนึ่งที่เป็นเด็กเสิร์ฟนะก็โอเคอยู่นะมีเมียยัง
น้องผมบ่
น้องที่ให้ดื่มดื่มเหล้าไง
อ๋ออันนี้น้องรู้จักผม
โอ้
เธอจองโต๊ะให้
โอ้
ก็เลยค่าจองตัวไป ร้อยหนึ่งสองร้อย จองตัวไปให้นะ
นึกว่ากำลังสินึกว่าชายอันติดต่อมาสิ
สนใจบ่
เบาหยอกซื่อๆบ่
อืมเอาดีป่ะล่ะ บ่
เพราะว่ามันมันสื่อสารกันยากมันอยู่คนละประเทศ
เอาวิดีโอคอลก็ดีเนาะ
วิดีโอคอลสื่อๆมันเสร็จยังได้มันจะคุยเขาเคสเรียกเขาเคสเรียกเอาเวลาได้
ไปยิ้มใส่กันมันว่า
<laughs> เนาะ
ไอ้ข้าวสั่งยังบ่
สั่งสตรอเบอรี่ปั่น
โอ้
ใส่ลิ้นจี่
ยกินสตรอเบอรี่
แมนจะได้หวานหวานเปรี้ยวๆอันบอกว่าเปรี้ยวเพราะอันบอกอาบน้ำเพราะอันอาบน้ำหรือยังก็ เขาเอิ้นยังก็น้ำผ่านวิ่งวิ่งผ่านน้ำใช่ไหมเห็นหวานพูด โอเคได้แล้วทุกคน
หลอดผ่านสีดำ
ตัวไหน
ตัวไหนนะครับหลอดผ่านสีดำเลย
หลอด
บาท
อ๋อ นะ
น่าจะเสียบให้
เดี๋ยวเสียบให้ใช่ไหมอืม
บอกบอกบอกไปตอนมีแห้งเห็นเนาะ
ว่าจะเป็นตาอยากกันเนาะเสียบให้ดูสิ โอ้ยทุกคนได้แล้วเนี่ย ได้แล้วปะ เมื่อกี้มาคำสีนี่มันจะได้แบบเปรี้ยว อืมเป็นสลิจี้ อร่อยอยู่แต่ชอบชอบสไตล์แบบว่าสตรอเบอรี่เปล่าๆนะ
เปล่า
อืม ไม่อย่างลืมยัง ไม่อย่าง ทุกดาวลงมาแหละ
นี่รวด เสียพี่บอก
สวยได้กี่ลูกปกติอยู่บ้านก็กินแบบว่าแก้วละ สิบบาทยี่สิบอันนี้ไฮโซนนี่
อันนี้แก้วจักบาท
ไม่รู้ รู้รวมกันร้อยเก้าสิบห้าบาท
ตัวนี้มัน
ครับมันจะ
ตัวนี้นะมันเจ็ดสิบ
ตัวนี้ประมาณหา
ตัวนี้เจ็ดสิบ
ตัวนี้ห้าสิบ
อันนี้แพง
ตัวนี้แพง
แพงสุดเพราะว่ามันเป็นสตรอเบอรี่ปั่น อ่ะเขาก็จะไปกินยังก็ มึงไปกินส้มๆก่อนเอาวะ มันจังนะ ย่างค่ะใจ บ่เอออันนี้ทางรถไฟบ่
นี่
เออเจ๊ขาวท่านเห็นตอนมัน
ทางรถไฟค่ะ
เออ
ขึ้นหน่อยอยู่เนาะ
สะพานรถไฟ
ยังบ่เห็นทุกคนอยู่เทิงเนาะ
น้อยสิได้ยิน
ให้ซับล่างบดีนี่ส้นกันโหลด
แม่นน่ารถไฟ
คำสีอะไรแบบนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเห็นน้อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขาออกมาแต่แต่ห้างนี่ก็
อินทนิน
อินทนินไปซื้อน้ำมาแล้วอันก็สิพาไปไปหาน้องปูนาปูใจ
ปูนาปูใจ
คนเห็นอย่างอันนี้อยู่นี่บ่
น้ำยังไม่กินแล้วเนาะ
นี่เด็ก
อยู่นี่บ่เออ ถึงแล้วนะทุกคนหอพักของผู้นาปูใจ
ถึงหอพัก
นะ
พี่พี่พี่สาวหรือพี่ชาย
ใจปะ
พี่สาว
พี่สาว
พี่สาวครึ่งหนึ่งพี่
พี่สาวหนูหน่อยค่ะ
พี่สาวหนูหน่อยนะครับ
ไปเองเยอะนะ พี่อันเปิดล้างรถให้หน่อย
อาเสเอาอย่าง
เอา
ไว้ไว้คำสี คือดมแต่ยาแท้
แย่แย่
แย่
แอลกอฮอล์เห็ดแย่แหละ
จังไดก็มาเยี่ยมยามมันเดมาเยี่ยมยามเพื่อนป้าเพื่อนลุงเด ปะ
ไทยหยดอาบน้ำมาจ้ากูได้
อืมปูนาปูนาปูใจกะสีนะไปอันลืมยัง ว่าใส่ฮอตเกิบเนาะ อยู่นี่บ่ โอ้ย คำซีกับว่าใส่ฮอตเกิบ กระดอกกระเดี้ย
ไม่ครับ นี่ผมมองอยู่นะนี่อันแค่นี้
เออหักมีมีห้องครูอันเนาะเพิ่นเพิ่นกั้นห้องครูอันเนาะ
แม่น
เป็นไงดีใจเหรอมาเจออ้าย
ดีใจมากค่ะ
เนาะได้มาเยี่ยมครอบครัวเนาะ เพราะว่าคำซีก็จะไปอยู่นี่เลยบ่ หรือว่าหน่อยผู้เดียวบ่อัน
ปรึกษากันอยู่ว่าสิอยู่นี่
สิเฮ็ดเวียกอยู่พี่ อันก็จะได้มีหมู่แล้วบัดนี้
มีหมูเนาะ
มีหมู่ไป
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายหยังนำกันตลอดแล้วบัดนี้
วันนี้ไปกิน ข้าวห้องคำศรีวันนี้คำศรีไปกินข้าวห้องอยู่บ้านเราไปรมาเนี่ย
ลบไปลบมาแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> เนาะ
แม่ครัวก็มี
แม่ครัวเฮาก็มีเนาะ
ก็สวยกันยังอีก
เออเพิ่นก็อยู่จักคนเนาะนี่ไป
ห้องที่ถ่ายดีเนาะ
ห้องสุดท้ายดีเพราะว่ามีเดินกว้างเนาะ สีคำสีมาจักเถื่อเลย
สอง
สามเพราะว่าเจ๊ขาวมาสองเด้ อันก็มาสามเนาะ
สาม
อืม
ถ้ามาที่ที่สี่
เถื่อที่สี่
จะได้ เออบอก
จะได้สี่ จะได้สี่นะทุกคน
บริการขังเนาะ
เนาะห้องเพิ่นเพิ่นอยู่จักคนนี่
สองคน
สองคนไอ้น้องกลับมาแล้วกันมานั่งมานั่งถ่าเพิ่นเนาะเพราะว่าปูนาปูใจเพิ่นสิไปน้ำเด้เพิ่นไปอาบน้ำเนาะ เอาก็มารอถ่าเพิ่นรอเพิ่นอาบน้ำแล้วก็สิไปเฮือนเบาอันเนาะ เป็นยังเกาะครับสิ เป็นยังเกาะชีวิตเนี่ยเกาะ
นะไปเรียน
โอ้โหเพิ่นจมเพิ่นตัดคลิปเพิ่นอยู่ทุกคนนึกว่าเพิ่นเว้านำทุกคนเบาอันเพิ่นกา คุยโทรศัพท์อยู่จังหวัดปูนาปูใจก็อาบน้ำแต่งโตมาแล้วเฮาก็สิได้ ไปบ้านน้องอ่านหรือว่าบ้านเบาอ่านพอดีไป หวานทั้งสี่เลิกงานเลยเนาะ มาถึงบ้านเลยเฮาก็สิไปเฮ็ดหยังกินนะทุกคนก็ไปเบิ่งว่าจักอาจสิเป็นช่องเบาอ่านสิถ่ายว่าเฮ็ดหยังกินเนาะก็เบิ่งประมาณนี่แหละทุกคนเนาะคลิปนี้กามันก็สิยืดมันยาวเพราะว่าเขาไปหลายบ่อนอยู่อาถามว่ามีสละเนี่ยบ่มีสละเนี่ยแล้วช่องเจขาวเนาะทุกคนกะจังได้ก็ขอบมกขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามเนาะเฮากะ กลับมาเที่ยวแหละแต่เขาก็ไปหันไปนี่เนาะจะสมบัติมาเที่ยว
มาเอาประสบการณ์หาประสบการณ์
มาเอาประสบการณ์จะมาเที่ยวเน่มาเอาประสบการณ์เน่ก็อยากมาเห็นหลายบอนเน่แบบสิแนวบอนเขาบ่เคยกินแนวบอนเขาเคยกินเนาะ ก็ขอมกขอบใจแหละที่ส้มเข้ามาได้เด้อทุกคนที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาแน่เนาะอันเนาะ
จ้ะ
เป็นกำลังใจเฮาอยากหน่อยก็อยากได้จัก หมด เต็มคลิปเลยเนาะบ่หยอกซื่อๆเนาะเบิ่งให้สำได้ก็ขอมกขอบใจนะบ๊ายบายสบายดี